ไข่กับมาม่าเราหายอ่ะ
หายไปได้ยังไงอ่ะ
หรือหรือว่าโดนขโมยอ่ะโด โอ๊ย อะไรวะเนี่ยทำไมจะซวยขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว นี่แกจะทำอะไรอ่ะ ก็เห็นอยู่ว่าจะขโมยของของฉันอ่ะ
โด นี่มันเพิ่งกลางเดือนเองอะ เงินเราจะพอใช้ถึงสิ้นเดือนไหมอะ
อืมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูดูของโดก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ ของโดเหลืออยู่ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยเหรอ
ของป๊อปเหลือเท่าไหร่
ของป๊อปเหลือสามร้อยห้าสิบบาทอะ แต่นี่มันเพิ่งวันที่ยี่สิบเองอะเหลืออีกตั้งสิบวันเงินมันจะพอใช้ไหมอะ
เออ เอางี้ไหมเราไปซื้อของตุนเอาไว้ดีกว่า
อืมก็ดีเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวเราซื้อข้าวสารสักถุงหนึ่งแล้วก็ไข่มาม่าสักสามร้อยน่าจะพออ่ะส่วนห้าร้อยของโดอ่ะโดก็เก็บเอาไว้เผื่อเป็นค่ารถเผื่อฉุกเฉิน
ก็ดีนะแต่อาหารกลางวันเราก็ห่อไปกินโดว่าน่าจะพอ งั้น วันนี้วันหยุดพอดีเราก็ไปซื้อของตุนเอาไว้เลยดีกว่าเดี๋ยวนี้ไว้ที่ป๊อปนะ
โอเคได้ สบายใจแล้ว
ครบไหมเนี่ย
อ่ะดู
มาม่า
เออ
ไข่
อ่ะฮะ
โอเค
นี่
เดี๋ยว
หืม
โดนลืมข้าวสาร
เออ
งั้นเดี๋ยวโดไปซื้อข้าวสารก่อนนะแต่ป๊อปรออยู่นี่นะ
อืมอืมอืม
รออยู่ที่รถนะ
โอเครีบไปรีบมา
โอเคโอเคเดี๋ยวโดมา
เอ้ย
เอ้า ลืมเอาตังค์มาเหรอวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลป๊อป เออโดนลืมเอาตังค์มา
เอ้า
เอามาให้ดูหน่อยสิ
อ่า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 เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
ได้ครับ
โอเค
มันเหลือเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย เงินเหลือแค่พันเดียวเองเหรอเนี่ยโอ้ยนี่ต้องใช้อีกต้องสิบวัน เฉลี่ยแล้ว ใช้ได้แค่วันละร้อยโอ้ยจะทำได้ไหมเนี่ยไหนจะค่าข้าวค่ารถค่าน้ำแค่นี้ก็หมดแล้วเนี่ย จะใช้ยังไงให้ได้ถึงสิ้นเดือนเนี่ยโอ้ยทำไมชีวิตฉันมันลำบากขนาดนี้วะ หิวก็หิว หมูกระทะก็อยากกินแต่ไม่มีตังค์อ่ะ โอ้ย มาม่ากับไข่เหรอ เอาวะ กินไข่กับมาม่า ก็คงจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์แหละ
เฮ้ยโด ไข่กับมาม่าเราหายอ่ะ
หายไปได้ยังไงอ่ะแต่โดจำได้ว่าโดวางไว้ที่ตะกร้ารถนะ
หรือว่า เราลืมไปไว้ที่อื่นหรือเปล่า
ไม่อ่ะ ตอนที่เราจะไปซื้อข้าวสารโดก็ให้ป๊อปเฝ้าอยู่ที่นี่จำได้ใช่ปะ
จำได้ หรือหรือว่าโดนขโมยอ่ะโด โอ๊ย อะไรวะเนี่ยทำไมจะซวยขนาดนี้เนี่ยเงินเราก็ยิ่งเหลือน้อยๆอยู่ ก็แค่ไข่กับมาม่าทำไมต้องขโมยกันวะเนี่ย
เอาเหอะป๊อปไม่เป็นไรหรอก คิดซะว่าทำทานแล้วกันนะ คนที่เอาไปอ่ะอาจจะเดือดร้อนกว่าเราก็ได้
ป๊อปขอโทษแล้วกันเนาะที่ป๊อปสับเพ่าอ่ะเดี๋ยว ป๊อปน่าจะถือไปตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
ช่างเหอะ แต่เรายังมีเงินอยู่นี่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่กัน
อืม
ไป
วินหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ย ร้อนก็ร้อนอยากกลับบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่ แกจะทำอะไรอ่ะ
อืมเปล่านะ
ก็เห็นอยู่ว่าจะขโมยของของฉันอ่ะ
นี่เหรอของของคุณ ไหนอะ หลักฐาน ที่ว่าไอ้ไข่กับมาม่าเนี่ยเป็นของคุณ
ก็ฉันถือมามันก็ต้องเป็นของของฉันสิ โห แต่งตัวก็ดีหน้าตาก็ดีไม่น่าเป็นโจรเลยกับอีแค่ไข่กับมาม่าเนี่ยอย่าขโมย ทุเรศจริงๆ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ช่วยด้วยค่ะไอ้คนเนี้ยมันขโมยของของฉัน
เอ้าคุณ ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
นั่นสิไม่รู้เลยไงว่าการขโมยของของคนอื่นอ่ะมันบาปแล้วก็เห็นแก่ตัวมาก
หึ นั่นสิไม่มีปัญญาซื้อเลยไง
นี่ ฉันด่าแกอยู่นะแกมาพูดตามฉันทำไม
ผมไม่ได้พูดตามคุณแต่ผมกำลังด่าคุณอยู่ต่างหาก
แล้วแกจะด่าฉันทำไมไม่ทราบแกเป็นคนขโมยฉันสิต้องด่าแก
คุณนั่นแหละครับที่เป็นขโมย
พูดเรื่องอะไร
คุณอย่าคิดนะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะจะไม่มีใครเขาเห็น
หมูกระทะก็อยากกินแต่ไม่มีตังค์อ่ะ มาม่ากับไข่เหรอ เฮ้ยโต๊ะ ไข่กับมาม่าเราหายอ่ะ
งั้นเราไปซื้อใหม่กันดีกว่าเนาะ
อืมคุณสองคนเป็นอะไรหรือเปล่าครับเห็นดูน่าเครียดจัง
เออ เออพอดีว่าพวกเราสองคนเอาของไว้ที่ตะกร้ารถนะครับแล้วอยู่ดีมันก็หายไปอะครับ
อืม
พวกเราอ่ะยิ่งเหลือเงินน้อยๆอยู่ อุตส่าห์ไปซื้อมาม่ากับไข่ตุนไว้ถึงสิ้นเดือน แต่ก็ดันโดนขโมยไปซะอีกอ่ะ
อ๋อไอของที่อยู่ในตะกร้ารถใช่ไหมครับ เหมือนผมจะเห็นผู้หญิงคนนึงนะคนสวยๆหน่อยอ่ะ เขาหยิบไปตอนแรกก็เป็นของเขาซะอีก
เออจริงเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อพอดีว่ามันเป็นของเราสองคนนะครับผม
อย่างนี้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตามให้เขาเดินผ่านร้านผมประจำผมจำได้
ยังไงต้องขอขอบคุณมากนะครับ คุณจำรถคันนี้ได้ไหมครับ
เอ่อ พวกคุณคือเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเหรอคะ
ก็ใช่สิคะ
ทำอะไรอยู่อ่ะก็รู้อยู่แก่ใจ ยังจะกล้าว่าคนอื่นอีกนะครับ
ผมถามจริงๆเหอะ ทำไมคุณถึง ได้มาขโมยของพวกผม
คือ ฉันเหลือเงินแค่พันเดียวอะค่ะแล้วเนี่ยกว่าจะถึงสิ้นเดือนฉันกลัวเงินไม่พอฉันก็เลยขโมย
คุณเดือดร้อน แล้วคุณไม่คิดบ้างเหรอคะว่าพวกเราก็เดือดร้อนเหมือนกันน่ะ
เออฉัน
คุณยังโชคดีนะคะที่ยังมีเงินติดตัวเป็นพันน่ะ แต่เราสองคนเนี่ยรวมเงินกันยังไม่ถึงพันเลยค่ะ
นี่ พวกคุณก็เดือดร้อนเหรอคะ
ก็ใช่สิครับ คุณเดือดร้อนไม่เท่าไหร่นะครับแต่ผมสองคนเนี่ยเดือดร้อนมากกว่าคุณอีก
คุณเห็นหรือยังครับทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะครับที่เดือดร้อนอยู่คนเดียว คนอื่นเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันจะเห็นแก่ตัวสิครับ ขนาดคนที่เดือดร้อนมากกว่าคุณน่ะ เขาจะรู้จักคิดแก้ไขปัญหาหาทางออกโดยไม่เบียดเบียนใครนะครับ
เออ ฉันขอโทษนะคะ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะฉันขอโทษนะคะฉันขอโทษจริงๆนะคะ
เอาเถอะค่ะไม่เป็นไร ถ้าคุณยอมรับผิดฉันก็ไม่ว่าอะไรค่ะ
งั้น ไข่กับมาม่านี้ฉันคืนให้คุณนะคะ
นี่ค่ะฉันแบ่งให้ละกันอยู่คนเดียวใช่ไหมคะแค่นี้น่าจะพอ
เออ พวกคุณให้ฉันเหรอคะ ฉันไม่เอาหรอกค่ะ
เราไปเถอะครับ จะเล็กจะน้อยก็ถือว่าช่วยกัน
แล้วนี่ พวกคุณไม่โกรธไม่เกลียดฉันเหรอคะ
โกรธค่ะ แต่ก็เข้าใจ พวกเราเนี่ยอยู่ในสภาวะเดียวกันเพียงแค่แก้ปัญหาหาทางออกไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
ยังไงฉันต้องขอโทษแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่เห็นแก่ตัวใส่ใครอีก
ค่ะ อ๋อ คุณคะ ยังไงฉันก็ขอบคุณคุณมากนะคะที่เสียเวลาตามเรื่องให้
ไม่เป็นไรครับ
เออคุณคะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะที่เตือนสติฉันน่ะ
ครับ แค่คุณยอมรับแล้วไม่ทำอีกแค่เนี้ยผมก็ดีใจแล้วครับ